ณค่ายพักแรมเมืองซากุระ บู โบอย่าเสียงดังจะนอนไม่หลับเลยนะเนี่ยทั้งคืนแล้วนะโบ นายอย่านอนกรนมากสิ โบ บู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  โบ นายอย่านอนกรนแถมฝันอะไรเนี่ยสนุกอยู่คนเดียว ฉันนอนไม่หลับเลยเมื่อคืนนี้ ว่าแต่ว่า ทำไมเต็นท์เรายังมืดอยู่อีกอะนี่มัน6 โมงเช้าแล้วไม่ใช่เหรอ โบตื่นเถอะโบ โบ นายตื่นเถอะ โบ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 
มีใครอยู่ข้างนอกบ้าง
ฮะ ใครเรียกเนี่ยพี่ฝนเนาะ
พี่เอกบอ
ไหนอะเอ้าใครเอาอะไรมาวางตั้งไว้ตรงนี้เนี่ย
พี่เอกบอช่วยเปิดประตูหน่อย
พี่ฝนก็เปิดประตูออกมาเลย
พี่เอกบออยู่ไหนมีใครได้ยินเสียงบ้างหรือเปล่า
ช่วยด้วย
ทางนี้ช่วยด้วย
ทางไหนทางนี้แล้วใครเอาแผ่นป้ายอะไรมาวางไว้ตรงนี้เนี่ยเอ๊ะ
พี่เอกเบอร์ตื่นหรือยังอะ
ตื่นนานแล้วพี่เอกไม่ได้นอนเลย
อยู่ไหนเนี่ยมาเปิดประตูให้หน่อยแล้วเข้าประตูเปิดไม่ออก
เปิดประตูทำไมนี่เต็นท์
นั่นแหละเต็นท์เปิดประตูไม่ออก
อีกอย่างเขาไม่ได้เรียกว่าประตูนะ
เปิดประตูให้หน่อย
แล้วใครเอาป้ายมาวางบังไว้นี่เนี่ย
พี่ฝนเปิดประตูไม่ได้นะ
เดี๋ยวพี่เอกจะพยายามเปิดประตูให้นะพี่ฝนนะ
เร็วเข้าข้างในนี้อึดอัดมากเลย
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ตอนนี้พี่ฝนกับปุ๊กปิ๊กติดอยู่ข้างในนี้ทั้งคืนเลยออกไปไม่ได้
นี่เปิดให้แล้วแล้วทำไมซิปมาอยู่ด้านนอกอะ
ไม่รู้เหมือนกันเปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออกเหมือนมีอะไรกั้นเอาไว้นะ
นี่ไงใครเอาป้ายไม้มาวางไว้ตรงนี้เนี่ย
ป้ายไม้อะไรของพี่เอกงั้นเหรอ
ไม่ใช่ของพี่เอกของใครก็ไม่รู้วางไว้ตรงเนี้ย
ป้ายไม้หมายความว่าไงอะ
เดินออกมาดูข้างหน้านี่ไม่เห็นไม้จริงเหรอเนี่ย
ไม่เห็นจริงๆเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวสิเมื่อคืนนี้ที่เข้ามานอนในเต็นท์ไม่มีนี่นะ
หรือว่าหล่นลงมาจากที่ไหนลมพัดแรงหรือเปล่าเนี่ย
หล่นลงมาได้ยังไงกันนี่ป้ายไม้เลยนะ
ป้ายไม้ขนาดนี้ไม่มีทางหล่นลงมาได้เองหรอก
กริ๊ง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 เดี๋ยวก่อน
ใครโทรมาพี่ฝน
อาจารย์มะเหมียวโทรมา
โทรมาแต่เช้าเลยเหรอ
อาจารย์มะเหมียวอ๋อได้ค่ะ ได้ค่ะรับทราบค่ะได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนตกลงไปแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ตกลงเรียบร้อยแล้ว
เรื่องอะไรกันเนี่ย
คือว่าอาจารย์มะเหมียวนะชวนพวกเราให้ไปที่สถานีรถไฟ
ไปทำอะไรสถานีรถไฟ
ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็บอกว่าให้ไปตาม GPS นี้แล้วก็ไปตามเพื่อนมาด้วย
แล้ว เมืองเรามีสถานีรถไฟด้วยเหรอ
มีเขาบอกว่าเขาเพิ่งจะมาสร้างเมื่อคืนนี้เอง
สร้างเมื่อคืนตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ใช่ปุ๊กปิ๊กเร็วเข้าอาจารย์มะเหมียวก็บอกว่าให้เราไปเที่ยวพักผ่อนที่ต่างจังหวัดบ้างนะ
แล้วนี่ไม่ได้เที่ยวพักผ่อนแล้วเนี่ย
ไม่ใช่นี่คือเมืองซากุระไง
ต้องไปต่างจังหวัดด้วยเหรอ
ใช่มาเร็วเข้าโบ
บู
ตื่นได้แล้วเมื่อคืนนี้นายฝันเรื่องอะไรนะ
บู
เสียงดังมากเลยนะ
ใช่แล้วพี่เอกยังไม่ได้นอนเลย
แต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นไรละตื่นเช้าพอดี
หมายความว่ายังไงกันเนี่ย
ก็นี่ไงเช้าพอดีแล้วไม่ต้องนอนแล้วเรารีบไปชวนเพื่อนแล้วก็ไปตามเพื่อนตาม GPS นี้กันดีกว่านะ
นี่เราต้องไปตามเพื่อนๆด้วยเหรอพี่ฝน
ใช่อาจารย์มะเหมียวบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเลย
อาจารย์มะเหมียวให้ชวนเพื่อนๆไปทำอะไรอ่ะ
ดูเหมือนกับว่าเราจะได้ป้ายอะไรบางอย่างแล้วเพื่อนๆก็ได้เหมือนกันนะ
อ๋อป้ายไม้สควิดเกมข้างหน้าน่ะเหรอ
ฮะอะไรนะพวกปิ๊กนายบอกว่าอะไรนะ
ก็ป้ายไม้สควิดเกมข้างหน้านั่นไง
ป้ายไม้สควิดเกมอย่างนั้นเหรอ
นี่ดูกันไม่ออกจริงเหรอเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก่อนทำไมรถยังไม่ได้ปิดประตูนะ
รถไหนยังไม่ได้ปิดประตูพี่ฝน
นี่ไงรถตู้คันนี้ยังไม่ได้ปิดประตูพี่เอกงั้นเดี๋ยวพี่ฝนปิดให้ก็แล้วกันนะ
ก็ปิดเลยแต่เมื่อกี้พี่เอกเข้ามาปิดไปแล้วนี่นะ
หรือว่ารถอาจจะขัดข้องหรือเปล่า
ไม่ขัดข้องหรอกสงสัยจะทำงานช้า
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารีบออกเดินทางกันดีกว่า
ไปเลย Let's go go ขับดีๆ
อาจารย์มะเหมียวเขาบอกว่าให้นำรถตู้คันนี้เนี่ยนะไปรับเพื่อนๆตาม GPS ที่เขาบอกมาด้วย
GPS เนี่ยมันอยู่ที่หน้าโรงเรียนนะ
หน้าโรงเรียนอย่างนั้นเหรอ
พี่ฝนขับดีๆ
<laughs> เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กแย่แล้วดูเหมือนกับว่ารถจะบังคับไม่ได้นะ
พี่ฝนขับช้าๆหน่อย
พี่ฝนก็ขับช้าอยู่แล้วแต่แบบว่ารถบังคับไม่ได้ดูเหมือนกับว่าเบรกจะไม่ค่อยดี
เบรกไม่ดีได้ยังไงเมื่อคืนเบรกยังขับขึ้นมาอยู่เลย
เบรกไม่ดีแล้วล้อก็ยางแบนด้วย
ยางแบนงั้นเหรอ
แย่แล้วพี่ฝนบังคับรถไม่ได้
เดี๋ยวก่อนฉันเป็นแมวนะฉันไม่ใช่แมวน้ำแล้วเราจะออกกันไปยังไงเนี่ย
ทุกคนปลอดภัยดีใช่หรือเปล่า
ยกเว้นรถอะที่เหลือปลอดภัยหมดอะ
<laughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราอาจจะต้องออกเดินทางโดยใช้วิธีอื่นกันแล้วล่ะ
หมายความว่ายังไงจะไปยังไงเนี่ย
ต้องออกจากรถก่อน
ปัญหาคือรถเขาเปิดประตูจากทางเนี้ย
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนเปิดประตูนี่เปิดได้แล้วทุกคนรีบออกมาจากรถเร็วเข้า
ออกไปได้จริงๆอะเหรอ
ใช่ออกไปได้อย่างแน่นอนแหละ
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าออกมาได้แล้วถึงจะออกมายากแต่ออกมาได้
ปลอดภัยดีกันทุกคนแต่ว่ารถหล่นลงไปแล้วพวกเราทำไงดี
เดี๋ยวค่อยให้พี่เขามาลากรถไปซ่อมก็ได้นะ
แต่ว่าตอนนี้มีภารกิจสำคัญเอ้านั่นจักรยาน
มาอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
หรือว่าอาจารย์มะเหมียวเขาจะมาเก็บไว้ให้เราหรือเปล่า
เขาเตรียมไว้ให้ขนาดนี้เลยเหรอ
น่าจะใช่นะงั้นตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่าอะไรเนี่ย
เราจะต้องปั่นจักรยานไปอ๋อฉันจำได้แล้วข้างหลังรถเราเนี่ยนะมีจักรยานอยู่
บูบูบู
จักรยานอาจจะกระเด็นออกมาก็ได้นะ
แล้วทำไมฉันต้องเป็นคนปั่นแล้วเจ้าโบ้ขึ้นไปให้พี่เอกอุ้มอย่างนั้นทำไมอ่ะ
ก็จักรยานไม่พอ
จักรยานไม่พอ อุ้มฉันแล้วให้เจ้าโบ้ปั่นง่ายกว่า
<laughs> มาแล้วเข้าปุ๊กปิ๊กตอนนี้เราจะต้องรีบปั่นจักรยานไปตามหาทุกคนแล้วแหละนะ
ฉันก็รีบปั่นอยู่เนี่ยดูดิ
นี่ไงดูเหมือนกับว่า GPS เขาบอกให้เรามาทางนี้ล่ะ
บู
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าปั่นดีๆปั่นจักรยานทำไมต้องกระโดดด้วย
ปั่นจักรยานลงมาจากภูเขาก็จะเป็นแบบนี้พวกเราจะต้องระมัดระวังนี่เราถึงถนนแล้ว
โบนั่งดีๆพี่เอกขับลำบากมากเลย
มองซ้ายมองขวาไม่มีรถข้ามได้
ข้ามไปเลยพี่ฝนพี่เอกมองไม่ค่อยเห็นทางเดี๋ยวขี่ตามเฉยๆนะ
อยากจะบอกว่าเราไม่ต้องไปข้างหน้าโรงเรียนก็ได้นะ
หมายความว่ายังไงอ่ะ
เพราะว่าด้านข้างโรงเรียนเนี่ยนะมีประตูเปิดอยู่
จริงด้วยเรามีประตู1 2 3ประตูเลยพี่ฝน
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาถึงโรงเรียนกันแล้ว
แบบนี้ก็มาไวขึ้นกว่าเดิมต้องเยอะ
ใช่สบายเลยนั่น อาจารย์มะเหมียวเขาบอกว่าทุกคนรอกันอยู่ที่โรงเรียนแล้วล่ะ
นั่นผอ.ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
เขาเดินไปไหนแล้วอ่ะ
หายไปไหนแล้ว
วันนี้ฉันจะไปเล่นเกมวันนี้แต่งตัวไปเล่นเกม
อ๋ออาจารย์มะเหมียวเขาบอกว่าให้พวกเรามารับคุณลุงผอ.ด้วยนะคะ
อ๋อใช่แล้วว่าแต่ว่ารถอยู่ไหนล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ ทุกคนแต่งตัวกันเรียบร้อยแล้วนี่นา
ใช่นะสิพวกเราตื่นมาแต่งตัวตั้งแต่เช้าเลยนะ
แล้วพวกเราก็ยืนรอรถกันนานมากเลยค่ะแล้วรถล่ะจ๊ะอยู่ไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิครับรถอยู่ไหนล่ะครับ
<laughs> คือว่าตอนนี้ รถตกน้ำไปแล้วค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับรถแค่ตกน้ำเฉยๆ
ถูกต้องเลยค่ะรถตกน้ำเพราะว่าเบรกไม่ค่อยดีล้อก็ยางแบนด้วยน่าจะขับไปไม่ได้แล้วค่ะ
แล้วฉันจะไปยังไงล่ะจ๊ะเนี่ย
เราอาจจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนนะคะ
เรามีรถอยู่จำกัดไม่ใช่เหรอมีอยู่แค่2คันเองนะ
ไม่ใช่ปัญหาค่ะ
พี่ฝนวิ่งไปไหนอะ
นี่เลยเรามีรถอีกหลายคัน
จริงด้วย ที่โรงเรียนผอ.มีรถสำรองอยู่ด้วยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะคันนี้ก็ใช้ได้นะคะ
ใช่แล้วครับคันนี้จะเป็นรถไฟฟ้า
<laughs> คราวนี้เราก็ไปได้สำเร็จแล้วล่ะ
มี3คันเองพี่ฝน
มี3คันที่ไหนรวมจักรยานด้วยรับรองได้เลยว่าพวกเราจะต้องไปทันรถไฟแน่นอนแหละ
ถ้าอย่างนั้นผอ.เสียสละลงมาวิ่งแล้วกันนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะช่วยด้วยค่ะคือว่าตอนนี้รถยางแบนอีกแล้วค่ะ
รถไม่ได้ยางแบนครับกดปุ่มสตาร์ทแล้วขับตามมาเลยครับ
ดีจังเลยนะคะเนี่ยมีรถที่เราสามารถขับไปเองได้แบบนี้สบายมากเลยค่ะ
ฉันว่าเจ้าโว้ลงมาวิ่งเองก็ได้นะน่าสงสารพี่เอก
<laughs> มาเร็วเข้าทางนี้เราจะต้องข้ามสะพานไปนะ
ไปทางไหนอะพี่ฝน
ทางนี้ทางนี้ตรงมาเลยนี่เขามี GPS บอกทาง
กำลังปั่นตามไปเนี่ยทำไมจักรยานมาจากไหนเนี่ย
นี่ไงมาทางนี้เร็วเข้าระหว่างทางอาจารย์มะเหมียวเขาบอกว่ามีจักรยานสำรองอยู่
ก็ดีเหมือนกันนะตอนนี้เหนื่อยมากแล้ว
นี่ไงเหลืออีก100 เมตรเท่านั้นเอง
แล้วเขาให้ไปที่ไหนกันนะ
ที่นี่ไง
ที่นี่ฟาร์มเนี่ยนะ
ใช่ มาถึงแล้วนะ
แล้วนั่นอะไรอะพี่ฝน
นั่นสถานีรถไฟ
แต่ว่าไม่มีรถไฟนี่นะ
รถไฟหายไปไหนหรือว่ารถไฟจะไปแล้ว
รถไฟจะไปแล้วได้ยังไง
นั่นไงจริงด้วยรถไฟไปแล้ว
บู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 
แต่เดี๋ยวก่อนนะมีเพื่อนคนหนึ่งเขากำลังวิ่งตามเรามา
มีเรื่องจะบอกครับทุกคนครับ
มีเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอคะ
เรามาขึ้นผิดสถานีสถานีอยู่ฝั่งนู้นครับ
จริงเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับผมไปถึงมาแล้วครับเมื่อกี้
ตกใจหมดเลยนึกว่ารถไฟจะไม่รอเราแล้วซะอีก เรามาผิดทาง
รอ รอครับแต่ว่าเรามาขึ้นสถานีผิดฝั่งครับผม
ปุ๊กปิ๊กเร็วเข้าเรามาขึ้นรถไฟผิดสถานี
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวแซงไปก่อนเลยได้ไหม
<laughs> น่าจะได้เหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้ทุกคนเราน่าจะไปสายแล้วล่ะรีบไปกันดีกว่า
ไม่สายมั้งพี่ฝนเรากำลังขับไปอีกอย่างหนึ่งกว่ารถจะออกก็อีกต้องครึ่งชั่วโมงอะ
ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปทางลัด
ไปทางไหนกันล่ะจ๊ะ
นี่ไงไปทางลัดทางนี้น่าจะไปได้เร็วมากๆเลย
ถ้าไปทางนี้5 นาทีก็ถึงแล้ว
ถูกต้องเพราะว่าเราไม่ต้องข้ามฝั่งไปนะ
ว่าแต่ว่าทำไมรถถึงกระโดดได้เนี่ย
<laughs> มาเร็วเข้าทุกคนตอนนี้รถน่าจะไปได้ถึงเร็วกว่าพวกเราวิ่งไปนะ
ใช่แล้วถ้าขับรถไปยังไงก็ต้องถึงเร็วกว่าอยู่แล้วพี่ฝน
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ถ้าตรงไปจากฝั่งนี้เลี้ยวซ้ายดีกว่า
ถ้าเลี้ยวซ้ายเราก็จะไปเจอกับทะเลเลยนะ
ใช่เลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปเจอกับทะเลแล้วก็สถานีถัดไปก็จะอยู่ข้างๆทะเลนี่เอง
ฉันมาแล้วทุกคน
มาแล้วค่ะพวกเป๊กนายอยู่ไหน
นั่นรถจักรยานใครอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กนั่นรถจักรยานนายหรือเปล่า
ไหนรถจักรยานใครอ่ะ
เมื่อกี้นี้นะ
ไม่ใช่
ใช่รถจักรยานนายไหม
ไม่ใช่รถจักรยานของฉันสักหน่อย
นี่ไงฉันเจอทางลัดแล้ว
ไปทางไหนพี่ฝน
ตามมานะตามมาทางนี้จะเป็นทางลัดที่เราสามารถขึ้นสถานีรถไฟอีกฝั่งหนึ่งได้อะ
แล้วเพื่อนๆของพวกเราหายไปไหนแล้วล่ะจ๊ะเนี่ย
กำลังตามมาค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ขึ้นตรงนี้เลยเดี๋ยวมันเป็นบันไดไม่เหรอ
บันไดเราก็ขึ้นไปได้เรามีรถจักรยาน
เข้าใจอยู่แต่ว่ารถของพี่ฝนขึ้นได้ไงอ่ะ
<laughs> นี่ไงขึ้นมาได้แล้ว
รถวิ่งได้ดีนะเนี่ยคันเนี้ย
ถูกต้องเลย เร็วเข้าเรามาถึงสถานีรถไฟกันแล้วล่ะ
วันนี้ยังไม่มี ตลาดนัดนี่นา
ใช่วันนี้ไม่มีตลาดนัดของจริงแล้วพวกเรา
รอด้วย
มาแล้วเข้าโบลงมาจากจักรยานได้แล้วตอนนี้พวกเรามาถึงแล้วล่ะ
โบ
ว้าวรถไฟสวยจังเลย
เขารอพวกเราอยู่จริงๆด้วยนะพี่ฝนนะ
ใช่เขารอพวกเราอยู่นี่ไงรถไฟสวยมากๆเลยแต่เดี๋ยวก่อน คุ้นๆชะมัดเลยนะเนี่ย
คุ้นๆเรื่องอะไรอ่ะ
รถไฟขบวนนี้เหมือนเคยเห็นมาก่อนเลยแฮะ
ก็รถไฟของสควิดเกมนั่นแหละพี่ฝน
ฮะรถไฟสควิดเกมอย่างนั้นเหรอ
ลองไปที่หน้าขบวนดูดิ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตอนนี้พวกเรารีบขึ้นรถไฟกันดีกว่า
แล้วเพื่อนๆเราไปไหนกันหมดล่ะพี่ฝน
นั่นไงเพื่อนๆของพวกเรากำลังตามมา อยากจะบอกว่ารถไฟขบวนนี้สวยจังเลย
จริงด้วยแค่เปิดเข้ามาท้ายขบวนสวยขนาดนี้แล้วข้างหน้าขบวนจะเป็นแบบไหนกันนะ
นี่คือห้องน้ำแล้วก็ห้องอาหารแล้วที่สำคัญด้านหน้าน่าจะเป็นที่นั่งสุดหรูนะ
สวยมากเลยดูวิธีการจัดโคมไฟของเขาดิพี่ฝน
ใช่สวยจริงๆด้วยนี่ที่นั่งที่พวกเราจะได้นั่งออกเดินทางกันนะ
ที่นั่งเยอะขนาดนี้นั่งได้เป็นร้อยคนเลยมั้ง
น่าจะใช่นะพวกพี่แต่เดี๋ยวก่อน นี่สุดขบวนแล้วนี่นา
นี่จะเป็น ด้านหน้าของคนขับงั้นเหรอ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนขอบินขึ้นไปดูด้านหน้าก่อนก็แล้วกันนะ
ระวังตัวด้วยพี่ฝน
นี่ไง ว้าวรถไฟขบวนนี้สวยจริงๆด้วย
เห็นนะป่าว่ารถไฟของสควิดเกม
ใช่ถูกต้องเลยรถไฟของสควิดเกมเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารีบเข้าไปนั่งด้านในกันดีกว่านะ
ถ้าเรานั่งรถไฟไปแบบเนี้ยสักพักหนึ่งเราก็จะไปถึงเกาะของสควิดเกมใช่เปล่าพี่ฝน
ก็น่าจะใช่อาจารย์มะเหมียวเขาบอกว่าเขารออยู่ที่นั่นนะ
โบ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 
บุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าข้างในนี่มีอาหารให้รับประทานอร่อยเยอะแยะเลย
จริงเหรอ
โบ
มีอาหารจริงๆเหรอ
มาดูเลยพี่ฝนมีของกินเยอะแยะเลยเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะต้องรีบเข้าไปนั่งในขบวนรถไฟคันนี้แล้วล่ะ
มาเลยมาเลยมาเลยทุกคน
นี่ไงนี่ไงรถไฟใกล้จะออกเดินทางแล้ว
เยี่ยมไปเลยนะแถมมีแอร์ด้วยเย็นสบายใจ
ใช่ถูกต้องเลยอาหารเขาก็บอกว่ามีอย่างเยอะเลยล่ะขอบอก
เดี๋ยวก็จะมีคนเดินนำอาหารมาให้พวกเราใช่ไหมล่ะ
น่าจะใช่นะแต่แบบว่าฉันตื่นเต้นจังเลยขบวนรถไฟออกเดินทางแล้ว
บู